พ้อดอกตูมบัดนี้ มาพ้อดอกบานบัดนี้พี่น้อง ดอกบานน่ะ เห็ดกำลังออกหลายเด้พี่น้อง ผู้ใดไปหาก็พอได้อยู่พี่น้องเอ้ย ช่วงหาก็พอได้อยู่ เพราะว่าเพิ่นกำลังออกคัก ได้แล้ว นั่น โอ้ อ้วน บ่ธรรมดา บ่ธรรมดา นี่ดอกหนึ่ง สองดอกของตัวพี่น้อง โอ้ มันดอกเดียว บ่แม่นต้น สอง สาม แม่นสามพุ้น สามพุ้นตัวนี้ เอ้า เบิ่งไปเบิ่งมาสามพุ้นบ่ นั่นละสาม ดอกที่สาม น่า อ๋อ เนี่ยไปเรื่อยๆ เพิ่นมาหาแต่เช้าเพิ่นบ่เห็นหมด มาหลังก็เห็นคือเก่า นี่ เอา แกะดินออก แกะเบิ่งเนาะ เออ
คนเห็น
เห็นก็มาเก็บเอาโลด บ้านก็บ่ได้อยู่นี่ดอก นั่น โอ้ พี่น้องผมนะ คักคักคัก หมานแล้วบัดนี้ หมานแล้ว หมานเห็ดปวก เออ
ปาดพ่อ
หมานจนดินทรายแกะง่ายพร้อมพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกขึ้นดินทราย เอ้ย พุ้นน่ะ ตายเอาเจอเจอได้พี่น้อง นี่สองดอก เออ เบี้ยเบี้ยสองดอกเลย เฮียงกัน ลองลอง มาเช้ามาสวยก็ได้แล้ว
คนหมาน
คนหมาน หมานเห็ด หาซุมื้อเห็ด โอ้ อันนี้คือออกได้คักใส่พุ้นล่ะ ปาดโธ่ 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 ก็แน่นอนแต่ว่า ดึงได้อยู่บ่นั่น โอ้ แจ๋ว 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 พุ้นน่ะ พี่น้อง ดึงคักดึงแน่ ดึงได้บ่ พุ้นน่ะ โอ้ หมาน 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 ตัวนี้กำลังออกตัวนี้ ตัวเปาะอยู่ เนาะ กำลังออกกาว ครับ
เด็กหมด หมูเร่ง
ตุปูพอดี พวกไกลๆ มั้ง นี่ปะ ต้มไว้นะฮะ มีอีก
มีอยู่
มันคนอยู่ไกลมาเอา บางปอดบัดนึง
เป็นเชื้ออีก ปีหน้าเด้อ
ปีหน้าลางเทื่อบ่เกิด
หลานสิมาเอา
น่ะ แต่จ่อย